สวัสดีค่ะวันนี้พี่กับน้องจะมาลอยกระทงค่ะ
ลอยที่ไหนคะ
ลอยที่งานค่ะ
ลอยที่งานวัดเหรอใช่เหรอลูก
ใช่
ไม่ใช่อันนี้ที่ในเขตอุตสาหกรรม
ที่ในเขตอุตสาหกรรม
กบินทร์บุรี โอเคเราจะไปดูกันใช่ไหม ชวนน้องปุณไปหน่อย ไหนกระทงพี่ปื้มอ่ะ ไหนนะโชว์ให้แม่ดูหน่อยสิกระทงพี่ปื้ม โอ้โหไหนดูดิสวยไหม
ค่ะ
สวยฮะไป ไหนดูสิ
น้อยน้อย
ปิดแมสให้มันหน่อยสิเนี่ย
น้องปุณมาลอยกระทงกับพี่ปื้มค่ะ
โอเคจุงน้องไปหน่อยค่ะ
ตอนนี้มันผ่านห้า ไป
ไป อ้าวไอคนนั้นมันเป็นอะไรมันเกาะแต่ตูด
ไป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 
พี่ปื้มถือดีๆระวัง
จับกัน
จับ ระวังกระทงร่วงนะ
นี่
เอาเดิน มองไม่เห็น
ด้วยนะ
โอเค
อะไรนะ <laughs> พูดอะไรวะ
มา
คุณ
สาธุ ขอให้น้องปุ้มกับน้องปูน
ขอให้น้องปุ้มกับน้องปูน
ขอให้พ่อกับแม่
ขอให้พ่อกับแม่
ทุกคนในครอบครัว
ทุกคนในครอบครัว
ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
รวยรวย
รวย
หมดทุกข์หมดโศก
หมดทุกข์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
เพราะเสนียดจังไรหายไปทันที สาธุคุณสาธุ
จ้าก่อน จ้าก่อนจ้าจ้าโอเค
คุณ
คุณจับมือพี่ปื้ม
จับมือพี่จับมือพี่
จับมือพี่จับมือพี่หน่อย
จับมือพี่
ทำดี
อันนี้พ่อช่วยถือ
พี่มาตัด
พี่ปื้มไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆ
โอ้ยนะ จำจำจำ
มันจะคว่ำเหมือนอันนั้นไหม ว้าว ว้าวว้าวว้าว ของพี่ปื้มไปแล้วของพี่ปื้มกับน้องปุณไปแล้ว
อะไรก็ไม่รู้ ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกด ติดตามกำลังใจให้เพื่อนพี่กับน้องปุณด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายวันนี้เราก็ลอยกระทงจบแล้วนะ ลำนี้เอา วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ บ๊ายบาย